กระทรวงพาณิชย์ของไทยจับมือสปป.ลาวผลักดันมูลค่าการค้าสู่เป้าหมาย 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 2568 ครับ เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม 2567 คุณพิชัย นริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังการหารือทวิภาคีกับนายมลัยทองกรมสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของสปป.ลาวโดยไทยขอให้ทางสปป.ลาวพิจารณากลับมาเปิดทำการด่านชายแดนที่ยังปิดอยู่และอำนวยความสะดวกบริเวณด่านชายแดนเพราะในปี 2566 การค้ารวมของไทยกับสปป.ลาวมีมูลค่าสูงถึง 7,634 ล้านดอลลาร์สหรัฐโดยทั้งสองประเทศตั้งเป้าหมายมูลค่าการค้าเป็น 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2568 ครับและขอให้สปป.ลาวอำนวยความสะดวกการส่งออกสินค้าของไทยผ่านแดนไปจีนกับเวียดนามด้วยผ่านเส้นทาง R3A R9 R12 และรถไฟลาวจีนครับ